สวัสดีครับ จากร้านเพื่อนงานไม้โคตรถูกนะครับผู้ผลิตเคาน์เตอร์ คีออสโต๊ะพับและอุปกรณ์ร้านอาหารนะครับ สินค้าแบรนด์ดีต้อง P-wara ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด หก สาม โอเคครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับคีออสงานเหล็กนะครับคีออสแบบพับใส่รถเก๋งได้นะครับ รุ่นโมเดิร์นของทางร้านเรานะครับ ผนัง ตัวโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ ผนังก็จะเป็นผนังเมทัลชีทแบบรอนนะครับ พื้นจะเป็นพื้นเมทัลชีทแบบเรียบครับผม ตัวนี้ด้านหน้ามีขนาดความกว้างยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ มีความสูงจากพื้นถึง top โต๊ะอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ จากพื้นถึงป้ายอยู่ที่ สอง เมตรนะครับผม ตัวนี้มีพิเศษนะครับ พิเศษมีบาร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปีกเสริมด้านข้างนะครับ ให้มีความยาวขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร แต่สามารถพับใส่รถเก๋งได้นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ภายในนะครับพ่นสีสวยงาม มีหลังคานะครับผม หลังคาด้านบนดวงไฟสีดวงมีระบบไฟนะครับ มีสวิตช์ตัดไฟ ปลั๊กไฟสายไฟยาว ห้า เมตรนะครับผม ด้านส่วนส่วนปีกด้านข้างสามารถพับเก็บลงมาได้นะครับผม ส่วนบาร์ด้านหน้าก็ถอดออกได้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับผม มีป้ายไวนิลนะครับ มีหูด้านข้างนะครับ เป็นโครงโครงเหล็กนะครับ รับหูป้ายไวนิลนะครับหากท่านใดสนใจที่จะซื้อแฟรนไชส์นะครับน้ำเต้าหู้เขย่าขวดก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ หากท่านใดสนใจสอบถามสินค้าโต๊ะพับ คีออสก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด หก สาม หรือที่ inbox เพจนะครับไลน์เพื่อนเต็มนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ